<laughs>
นี่ได้กับคุณเบิร์ต
มาดูอีกเหลี่ยมหนึ่งของชิดบางพลีนะครับ หลังเท้า ล่างกระโดดนะครับ ต่อ 2-1เลยครับ
กระโดดเหรอ โอ้คู่นี้กระโดดได้นะครับ
ไก่อ่อนนุชครับจับคู่กับน้องแมนสวนหลวงนะครับ
แต่ไม่กระโดด ไม่เลยเนี่ยครับ
ขาไม่เลยเน็ตนะครับเหลี่ยมนี้ นะครับ นี่
สวัสดีครับคุณบุรินทร์ครับผม
ดูกันยาวๆนะครับ
มาเข้ามายกตะกร้อให้หน่อยบ้างหรือเปล่า2-1ครับ
2-1แต้มนะครับ ไปที่ไก่อ่อนนุชครับดูครับก็เปิดทีเดียวให้น้องแมนครับน้องแมนนี่วางได้นะครับดูครับแต่วางออกนะครับ
นี้ครับแมนสวนหลวงครับ3-1ครับชิดบางพลีขึ้นนำ
ชิดนำอยู่นะครับ3-1นะครับฝั่งนู้นก็ยังไม่ยืดครับ เสิร์ฟโด่งไหมครับแมนดูครับ ลำเลียงลูกได้ดีนะครับน้องแมนนะครับ
ครับเตะเน็ตครับชิดบางพลีครับ
เปลี่ยนทรงนะครับ
ครับฝั่งนี้เก่งกว่านะครับต้องต่อให้ฝั่งนู้น2 คนนะครับผม
1-3ครับ
คุณเฉลียวครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับสายเถื่อนนะครับถ้าเตะดีกว่าก็ต้องต่อคนให้นะครับหรือไม่ก็
วางหยอดครับเอาครับ
ทำให้นะครับ คือกติกาตกลงกันให้มันได้เตะกันได้นะครับเพราะว่าตะกร้อทุกวันนี้ครับ มันสามารถไม่เท่ากันนะครับ
2-3ครับ น้องแมนจีดมาครับ
ต้องเตะไม่เป็น เตะกันไม่ได้นะครับ
โต้มาครับ เอาครับไก่หลุดครับ
ชิดบางพลีนำอยู่นะครับตอนนี้ หลังเท้ากระโดดได้นะครับแต่ไม่ให้เลยเน็ตนะครับ
3-2ครับ
สวัสดีครับพี่ประยงครับผม เป็นไงบ้างครับที่อุบลครับ
ครับแมน ข้ามมาครับ วางหยอดครับเอาไก่สวนครับ
กรุงเทพตกเกือบทุกวันนะครับ สวัสดีครับบางอาจครับผม
2-3ครับ แมนสวนหลวงครับหน้าขวาครับชิด ไปที่ไก่อนุชครับ
ได้ ไปที่ตัดไป
เอาครับไก่
ตัดสวนมาครับ
ข้ามมาครับ
ครับสวนไปครับไก่สวนมาครับ ตรงนั้นต้องสวนอย่างเดียวนะครับใครลากไม่ได้ต้องสวนมาก่อนนะครับไปไว้ก่อน
หลุดครับหลุดครับ เอาเป็นแต้มครับฝั่ง2ครับ3เท่ากันครับ
ตีเสมอเป็น3-3นะครับกลับมาฝั่งสอง
เราก็เปิดที่ซ้ายครับขวา วางหยอดที่พี่ไก่ครับ มาครับ เอาครับขึ้นนำครับฝั่ง2ครับ
แมนไก่อ่อนนุชครับ เท้าล่างนะครับกระโดดไม่เลยเน็ตนะครับ4-3นะครับ สวนหลวงจะเสิร์ฟ
ราคาแข็งอยู่ครับ สวัสดีป่าเล็กนะครับผม ใครอ่านเป็นเก้โอ้แย่แล้วเรา ทักทายนะครับนางอาสกินะครับ สวัสดี คุณนันมวยไทยนะครับ สี่เท่ากันครับ เอาครับไก่เปิดทีเดียว แมนวางดีครับ
ก่อนนะครับเปิดครับแมนครับ
เปลี่ยนส่งครับ สวัสดีพี่เป้งวัดศรีครับ สวัสดีคุณขันวงมาดี
4นะครับ ส่งครับผม
สี่เท่ากันครับ มาแมนครับหน้าขวา
เอไป ไปหลัง
ไปหลังครับแมน
เข้ามา เข้ามาก่อน ไหลเข้าไป
ไก่เปิดทีเดียวครับ หวางหน้าขวาครับเอาครับทีเดียวไปครับ
ลากเข้ามาเปิดเข้ามาก่อน ชิดไปหลัง
ต้องไปหาไก่ครับเอาครับ
แมน
ข้ามาครับ
ไม่ใช่หลังเท้าอาชีพทั้งคู่
จี้ใส่เลยครับให้ครับ
ดูครับ
ยังได้อยู่ครับ
แมนครับ ไป
เอาไก่เปิดครับเปิดไปหลังครับ
เตะเข้ามา
โอ้โหเปิดทรมานเหลือเกินครับ
ไม่ใช่หลังเท้าอาชีพทั้งคู่นะครับ อาจจะเท้าเขาเร็วหน่อยนะครับ นี่เป็นชิดบางทีนะครับฝั่งนู้นเป็นแมน
เหลี่ยมไหนคนก็เล่นนะครับคนชอบนะครับ
เท้าล่างกระโดดได้ไม่เลยเน็ตนะครับ
เท่ากันครับ หมายก็เปิดไปไหนครับ แมน เคาะมาครับ
ไม่ครับ
บินครับทักทายครับผม
4ครับชิดบางพีขึ้นนำครับ
5-4ครับ
อาทิเสิร์ฟ
แมน เคาะหยอดครับ ไม่กลัวเวทนะครับน้องแมนครับ
4-5ครับแมน
4-5 เสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟดีครับแต่ว่ารับดีนะครับ
ปาไปหลังเอาแมนเปิด
ข้ามมาก่อนครับ
คิดไปสั้น
แม่พยายามจะจี้ไปที่ไก่ครับไม่ข้ามครับลูกนี้
แมนสวนหลวงและไก่อ่อนนุชครับ เชียร์ให้นะครับขอบคุณครับผมอาสิทธิ์ครับ เอากำลังใจให้ชิดบางพีนะครับที่ยังไม่ถนัดนะครับ
5 เท่ากันครับ จี้ซ้ายมาครับ
ฝั่งนู้นก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ
ไก่เปิดเอาเล่นเองครับ
มาเอาเตะข้ามมาก่อนนะ <laughs>
เอายังไงครับชิด ยังอยู่ครับ
คนเตะไม่เป็นนะครับไม่รู้จะเตะไปทางไหนนะครับหลงได้นะครับตอนนี้ อาทิตย์มาสั้นไก่อยู่ต่อหน้าต่อหน้าเตะข้ามมาก่อน
วางให้ไก่ครับ ดีดมาก่อนครับ ไปก็จี้ไปที่ไก่ครับยังได้อยู่ครับ
โอ้แต่สวนอย่างเดียวครับ
ช่วยได้เยอะนะครับไก่อ่อนนุชครับเอาครับ แมนมาหน้าซ้ายครับเคาะด้วยซ้ายไว้ครับชิด
นะครับเหลี่ยมอย่างนี้ครับ
ครับไก่
โดนครับโอ้โหหลงครับยังอยู่ครับ
เอาครับ โอ้ยช่วยได้เยอะนะครับ
เป็น6-5ครับ สีกา เอาไว้ก่อนนะครับ วันนี้เลือกสีกาไว้ก่อนนะครับ
โอ้
5-6ครับชิดบางพีตามอยู่1 แต้มนะครับ
โอ้ก็เกรงใจกล้องผมหน่อย
เต็มจอเลยมั้ง ขอบคุณครับ
ครับเตะข้ามมาครับ ชิดลำเลียงเข้าไปเอาโดดเอาครับทันครับ
ทันมาครับ
สองขาครับ
โอ้ยจังหวะ เกินไปนิดนึงครับ
นำอยู่1แต้มครับ แมนสวนหลวงและไก่อ่อนนุชครับ
หน้าซ้ายมาครับชิด
นั่นที่
ราคายังแข็งอยู่ครับอ่ะ
ไปเอา
ข้ามไปก่อนครับ แมนแมนแมนครับ
หลัง โอ้โหแมนเล่นดีนะครับ
ชิดทันไหมครับ
ถ้า 1 ต่อ 1ก็น่าจะดีคล่องกว่านี้ครับ
หยอดครับ
คิดยังสั้น ไปหลัง
หลังครับเอาครับแมนหมุนครับหมุน
เตะข้ามมาก่อนครับ
ข้ามมาครับ
เป็นนะครับแมนครับ
ไก่ครับ
ให้ไก่
วางได้ไหมดีดมาหลังครับ ยังอยู่ครับชิด ข้ามไปก่อนครับ
เอาแมนไป
ดีดมาหน้าซ้ายครับ
คิดเตะข้ามไปก่อน
ไปมุมขวาครับโอ้สไลด์เอาได้ครับดูเริ่มเดือดครับเริ่มเดือดครับวางลูกนี้หลงเลยครับ เอาครับไม่ธรรมดาครับ
เล่นสองคน
มานิ่มๆครับ
หลงบ้างนะครับอย่างนี้ครับ ขึ้นนำ7-5ครับแมนสวนหลวงและไก่อ่อนนุชครับ ผมเล่นสองคนนะครับ ก็เลยงงนะครับหลงบ้างนะครับอย่างนี้ครับ แมนใส่หลังเท้าอาชีพนะครับชิดบางทีครับ
เอายังสู้ราคาอยู่ครับ
ของหน้าเสือแข็งมากครับตอนนี้ยังอยู่
7-5ครับราคายัง
ชิดบางพีอยู่นะครับ
เสมอเสิร์ฟครับ ไปครับขวาครับ
2 แต้มนะครับหน้าเสืออยู่ที่บางพีอยู่นะครับ
เอาครับวางพลาดแล้วครับ
หน้าเสือแข็งมากครับที่บางพีครับ ตามอยู่2 แต้มนะครับ ยังอยู่ที่
เอาครับรู้เยอะเสียเยอะครับดูกันยาวๆครับ
5-7 ครับ
5-7ครับ ไปหลังครับโอ้เปิดได้ทีเดียวไก่
แต่ข้ามมาก่อน
ข้ามมาครับ
โหทำมาได้ดีครับ
สะบัดไปให้ไก่ครับ
นะครับ
พอ
เอาไก่มาก็อยู่ครับ
โอ้ครับ หลุดมาดีครับ
ไม่ใช่วางครับลั่นมาได้ดี นี่ครับ ไม่ คนไม่เก่งนะครับไม่รู้วางเลยลั่นมา
เท่าไหร่7-5ครับแมนสวนหลวงเสิร์ฟครับ ขวามุมขวาครับชิดเซนิดนึง ข้ามไปก่อนครับ เอาครับแมนเซเหมือนกันครับเอา
โอ้โหซ้ายมาครับ
ข้ามมาครับ
ลั่นมาดีนะครับ
ลั่นไปครับไก่ดีดมาข้างหลังครับ
โดดได้ดีครับไก่ครับ
มาได้ครับช่วยได้ครับ
โอ้ครับ ถ้าโดดนะไก่ชิดทำได้ดีนะครับ
8-5 ครับ
เป็นนำ8-5นะครับ
8-5ครับ
แมนสวนหลวงครับ
ปีกซ้ายครับ
9-5เลยครับแมนสวนหลวงครับไก่อ่อนนุชครับ เป็นนะครับเจ้าแมนครับโอ้โห แรกนึกว่าจะไม่เป็นนะครับ
9-5ครับ
9-5
ไหล่ขวาครับอยู่ที่ชิดแล้วครับ
ไปเตะข้ามไปก่อน
ข้ามโด่งมาครับ
ไปส่วนหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ
ดีดมา ออกครับมา
โอ้ครับนิดเดียวครับ ออกนิดเดียว เสียววาบเลยครับ
5-9ครับ เอาครับไก่ เอาครับเคาะมาให้แมนครับ
ครับแมนเตะข้ามมาได้ครับ
ข้ามมา
ชิดลำเลียงเข้าไป ไปหลัง
ไปหลังครับ
กันดีนะครับฝั่งนู้นครับนี่ครับไม่ตกครับ
มาครับ
เตะข้ามมาดีด้วยครับ
โต้ครับ ชิด ข้ามตรงตัวมาครับชิด ข้ามไปก่อนครับแมนเสียหลักครับ
เอาครับขยับมาเป็น
เป็นแต้มของชิดบางพลีครับ
โอ้โหครับยังอยู่ที่ชิดบางพีนะครับ ตามอยู่3 แต้มนะครับยัง
6-9อุ้ยเสิร์ฟลูกนี้ครับแม่ลูกมันเกี่ยวอยู่หลังเท้าครับ ทิ้งโอกาสไปแล้วครับ
ครับได้มาอีกหนึ่งแต้ม โอ้ไม่ได้นะครับ
9-6
9-6ครับ เอาแมนเสิร์ฟยังอยู่ครับ
ไปซ้ายมาครับ
เตะข้ามไปก่อนครับที่บางทีครับ ตอนนี้ครับ นะครับเหมือนจะไม่ดีนะครับแต่ดีครับ
ข้ามมาครับ ชิดแม่วางเสียครับ เอาเป็นแต้มของฝั่งนู้นอีกแล้วครับ
ไก่อ่อนนุชครับ
เป็นราคาฝั่งนู้นนะครับ หน้าเสือไปอยู่ฝั่งนู้นครับ
นะครับตอนนี้ครับ
ต่อราคาแล้วครับ10-6ครับ
เข้าอย่างเดียว
เสิร์ฟดีครับโอ้โหชิดยังอยู่ครับ ข้ามไปก่อนครับ วางผิดพลาดครับน้ำหนักครับ
มานะครับ10แน่นอนครับ บางทีครับ
ฝั่งนู้นอีกส่งแต้มเกมนะครับ
ตามอยู่4แต้มนะครับชิดบางทีครับ
เดี๋ยวไก่อนุชครับทีมงานวัดถ้ำครับ ไปครับไก่
ไก่เปิด
ดูครับ
มา
พอโอ้โหดูครับพอเป็นอยู่ครับไก่อ่อนนุชครับ
เหมือนกับยืนเตะมาเลยครับ ลูกหัวนี่มาตกลงในเน็ตพอดีครับ
10-6ครับ มาครับขาซ้ายขวาครับเซฟ
ไปก่อนนะครับ
แก้ไปครับ เอาก็แมนกระชอก
แต่ยังมาได้
เร็วมากครับคล่องตัวครับน้องแมน
ลำบากแล้วครับอย่างนี้ครับ
ไปหลังครับ ไปครับยัดหลังครับ
แมนสวนหลวงครับ ตามหลังอยู่4 แต้ม
นี่ก็ออกเต็มแล้วนะครับชิดนะครับ
ชิดบางทีครับ เอาดูครับ เอาตัวรอดออกไปได้หรือเปล่าครับชิดบางทีครับยังไม่ได้นับนะครับ
จับมาเยอะครับขานอกก็ โยนเข้าไป สู้ราคาราคาแข็งมากครับเอา เป็นรองอยู่4แต้มครับตอนนี้
ครับยังมีโอกาสครับ
เกมเสิร์ฟชิดบางพีครับ
6-10ครับชิดบางทีที่เสิร์ฟครับ
6-10แต้มครับ ไปครับจี้ไปที่ไก่ครับเหงื่อออกนะครับรับลูกเสิร์ฟได้ครับ
มาหลัง
วางออกครับ
ครับขยับไปอีกหนึ่งแต้มครับเป็น7-10ครับชิดบางที
ไล่ขยับขึ้นมา1แต้มครับเป็น7-10ครับ
โอเคกันครับ7-10ครับ
เสิร์ฟต่อครับไปครับไปที่ไก่อนุช
ไก่เปิด
ข้ามมาก่อนครับ
โอกาสเข้ามากระโดดนะครับแต่มันไม่มานะครับเอากระโดดครับ
ไปหาแมนครับ
นี่ครับดีนะครับ ถ้าไม่สวยนะครับแต่มาทุกลูก
ไปหน้าขวา
ครับจับได้ทุกลูก
ข้ามมาก่อนครับ ชิด ไปครับ เล่นกับมือหลังครับ
โอ้ครับเดี่ยวกันได้สบายครับอย่างนี้ครับ
หน้าซ้ายหยอดครับยังทันอยู่ครับแมน
เอาให้วางคืน
โอ้โหครับวางสวยครับแต่รับได้ครับ ยัดลูกนี้สวยมากครับ มาครับตรงหัว
ที่เปิด เข้าไป
ไปครับ ไก่นั่นเฝ้ารอลูกหยอดครับนี่ก็มีช่วยครับไอ้สวนเลยครับลูกนี้ โอ้ยสวนเข้าทางครับ เข้าทางชิดครับ สวนคืนครับ เป็นแต้มของชิดบางพลีครับ
สวัสดี420ผู้ชมนะครับทาง
รอ สกอร์สักครู่นะครับน่าจะ8หรือเปล่าครับ
กดหัวใจส่งกำลังใจแอดมินด้วยนะครับผม คุณสำหรับตอบมาว่า หัวใจให้นะครับ
8-10ครับ เกมเสิร์ฟชิดครับ ไปหาไก่ครับ เล่นเอง3ลูกครับมาครับชิด ไปหลังครับน้องแมน มาที่ซ้ายครับชิด ยังอยู่ครับ ถ้าได้อีกสักแต้มหนึ่งครับสูสีครับ วางที่ไก่ครับโอ้รับสบายครับไก่มั่นใจแล้วครับ เอาครับไม่ออกด้วยครับ
เตะข้ามไปครับ แมนวาง เอาเตะข้ามมาโอ้โห
ไม่ปล่อยให้ออกนะครับเอากองเชียร์หลบหน่อยอย่างได้อยู่ครับ จี้มาอีกครับ จังหวะบุกของชิดนะครับเกมเสิร์ฟครับเป็นแต้มครับต้องเอาให้ได้ครับเอาครับแมนแกมา
เตะมาดีด้วยนะครับ
โอ้นี่ครับดีดใส่ครับ เอาครับแต้มเดียวทันครับตอนนี้9-10นะครับ ใส่โต้ทนนะครับ
ใช้ความเก๋า
จังหวะ
ที่บางทีครับ เหลืออยู่แต้มเดียวนะครับ
ดีดด้วยหน้าเท้าซ้ายก้อยไว้ครับ อ๋อต้องเบรกเกมครับฝั่งโน้นครับ หยุดอยู่ที่10แต้มครับ
เหลืออยู่แต้มเดียวนะครับ
แต้มเดียวทันครับ9-10
ขยับมาไก่ที่มา
เป็นเกมเสิร์ฟของชิดบางพลีน้อยครับ
อยู่ที่สุดครับ
ไปที่ไก่อนุครับเปิดทีเดียวให้น้องแมนเป็นคนวางมาหลังครับ เอาครับแต้มนี้เพื่อตีเสมอครับ เอาไปหลังครับแมน วางหรือเปล่าครับดีดตรง ออกครับนี่ครับ 10เท่ากันครับ
นะครับ เขามีประโยชน์ตอนนี้นะครับ
เอาครับ โมเมนตัมกลับมาอยู่ที่ชิดครับ ได้เกมเสิร์ฟครับ10เท่ากันครับ
10-10ครับ
แจกไปที่ใครครับ
หลังเท้าล่างนะครับกระโดดได้ครับแต่ไม่โนเน็ตนะครับ
ไก่เอาครับไก่ตัดเอาครับ
ครับมีไก่ทอง
โอ้หยอดเนียนครับ
ทะลุหัว
กระโดดได้ครับไหลลงกับข้างเท้าเลยครับ สู้ได้นะครับถ้าไม่กลัวเวทนะครับ เอาครับไก่ไปเสิร์ฟบ้างครับ10เท่ากัน ขวาลอยๆโอ้ลงครับเส้นหลังเลยครับ ขึ้นแท่นไปก่อนครับฝั่ง2คนครับ เอาอยู่หรือเปล่าครับ
มาเสิร์ฟครับ
แต้มเดียวเกมครับ
นะครับฝั่งนี้ไก่อ่อนนุชกับคู่กับแมนสวนหลวงนะครับหลังเท้าล่างกระโดดได้นะครับ
11-10
ไว้ครับไก่เสิร์ฟครับ
มาครับตรงตัว
อยู่ครับ
มาครับจีไปที่ไก่ครับ
ได้ครับ
ดีดใส่มา ชิดดีด เอาครับแมน
แต่ข้ามาโอ้โห
วางหยอด
ไม่ทัน เอาไปหลังครับเอา
เอาครับไก่ดีดขึ้นมา ดู
สวนอย่าง
ไปครับ
ไก่ครับ
มุมขวาครับแมน
รอสวน
หลุดครับโอ้โห ราคาแข็งครับสุดท้ายตามไม่ทันครับชิดบางพีน้อยครับโอ้ฝั่ง2คนครับน้องแมนสวนหลวงครับนี่ครับ กับไก่อ่อนนุชครับ วันนี้เล่นดีนะครับ
แมนสวนหลวง
นะครับ ก็ขอโทษขอโอ้ยกันไปครับ เหลี่ยมซ้อมๆสนุกสนุกครับ
สูงแล้วนะครับ
ก็เป็นไก่อ่อนนุชกับน้องแมนสวนหลวงเอาชนะชิดบางพีน้อยไปครับ สกอร์สูสีนะครับ
ให้กำลังใจให้
12-10 แต้มครับ